ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิภากาธรรมาวิภากาธรรมธรรมาเนววิภากานาวิภากาธรรมธรรมาอุปาทินุปาจาริยาธรรมาอนุปาทินุปาจาริยาธรรมาอนุปาทินานุปาจาริยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสาวิจกาสาวิจาราธรรมาอาวิจกาวิจาราหาธรรมาอาวิจกาวิจาราธรรมาปีตาธรรมาสุขาสากตาธรรมาอุเบกขา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีปะลุงสบายดีเบิร์สมุสุบอนสบายดีเบิร์สุขุสุคนสบายดี ยามบ่ายพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิ พาพี่พาน้องมาส่งลุงเนาะพี่น้องส่งลุงมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย คือว่ามื้อนี้ก็สิ ได้ลงไปเผาแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิบ่ได้บรรยายหยังมากมายเด้อพี่น้องเพราะว่า นี่ก็คืองานเศร้าสลดใจเนาะพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง คือมืดแท้ โอ้ยเขาเจ้าก็บ่เห็นอิหยัง บัดนี้ก็สิได้เคลื่อนศพไปแล้วเนาะพี่น้องฮอดเวลานาทีแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนำกันเนาะ ไปส่งลุงนำกันเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเสียงอาจสิดังแหน่จักหน่อยเพราะว่าหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย
อย่าเฝ้าติ๊ก
ขอเอือก็แห้งเด้อขอเอือแห้งเด้อลูกหลานเอ้ย ขอเหือแห้งเด้อเฒ่าแก่เฮาก็
ไปไปลังลังข้าม
เอาใส่รถไถไปพี่น้องเพราะว่าหนทางมันก็ยากเพิ่นสิได้เอาไป นี่นี่บ่ได้ไกลปานใดจากเฮือนของเพิ่นเมียนในนาเพิ่นเองนี่เนาะ
เอาอันนี้ก่อน ทางไหนสิไปพูด ฮะ บ่
คนก็หลายหลายพี่น้อง บัดนี้ก็สิ เคลื่อนศพไปเลยเนาะพี่น้อง ไปส่งลุงมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย หนทางก็ยากพี่น้องเบิ่งนี่ขอบให้นาไปมีแต่น้ำแต่ใน คนหลายพี่น้องเอ้ย สายจูงขาด มันเข่าอะนะบ่เละรถไถ ไปก็ยากพี่น้องเอ้ย มาฮอดเลยพี่น้อง ก็บ่ได้ไกลจากเฮือนบ่ปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นนาของเพิ่นเอง เบิ่งคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย ได้เฮือนของเพิ่นก็ มาฮอดแล้วเนาะ บัดนี้ มาฮอดแล้วพี่น้อง บ่พอ ไอ้กันก็เฮียเบิ่นมาบวชนำลุงพี่น้องเอ้ยบวชเป็นเณรน้อย เณรน้อยก็ผ้าเปื้อนเบิด เณรน้อยกินหยังอะนะ เก็บขนมกินบ่
ตัวน้อยกับแม่ขาวน้อยน่ะเก็บแต่ขนมบ่ให้กิน
เดี๋ยวว่าอยากเกือบสองร้อย คน เจ้าหน่อยเปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ย ผู้อ้ายไปแป้งให้น้องไปกองอยู่หลุมบ่อ้ายก็ได้ เดี๋ยวก็เจ้าขึ้นแล้วสะก่อนจะเขียนให้เจ้าหน่อยอุ้มหูบจังถ่ายอย่าเพิ่งเอาไปตั้ง สิถ่ายรูปอยู่
โอ้ยของเขาเจ้าดูอยู่แล้วนั่งอันนั้นแล้วดูคือยังซักผ้าฮอดขอนแจ้
เขาเจ้าซักเอง เดี๋ยวเขาซักไปส่งเขาเจ้า
บุเล่เขาก็ซักเองเขา
เองแก่คือตะกี้เด้อเฮ้ย อันยังอันนี้บางทุก
ส่งลุงมื้อสุดท้ายนะพี่น้อง
อืมแบตพ่อเฒ่าเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
บ่ทันเลยถามห้องกำลังสี่สิบ สี่สิบกำลังสี่สี่สิบเอ็ด
มาแล้วไม่ใหญ่ก็เอาลูกจักมา
ญาติพี่น้องก็เขาวางเพลิงเนาะพี่น้อง
อืมตัวขาว
พัดลมไปเจ้ากล้วย
เป็นได้แม่ป่านะไปถ่ายเอาแม่ขาวนั่น แม่ขาวหน่อยลูกสาวหลาเพิ่นพี่น้อง เพิ่นได้ลูกสาวสองคนเพิ่นบ่ได้ลูกชายเนาะ ผู้อุ้มหูผู้อุ้มหูในลูกสาวใหญ่เพิ่นพี่น้อง แม่ซี่เหนียวปากขนมกินขนม
เดี๋ยวเบิ่งข่อยพี่ เดี๋ยวเบิ่งข่อยพี่จับเดี๋ยวเบิ่งข่อยนำเด้อ
ตาสองตา
อ้าวบัดให้จูดอะไรพะจูดบ่ได้บัดต้นบ่ให้จูดพะจะพะสิจูด เอ้า โอ้ย อืม เอ้า เกิดดีสมสุขเด้อลุงเอ้ยต้องมีหูใหญ่ ไปอยู่หมอง บ่เลยไปเกิดหมองหังหมองมีบ่ให้ถูกพยาบ่ให้เอาไปนำพยาโลภาก็ได้
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้ว ป้าใช้น้ำนะ เออ
เรื่องของมึงก่อน
อ้าวไผคนจะจอยกะหวานได้บาทนี่ เจ้าได้จังหวานขึ้น
มือซิกเด้อ
โอ้ยเอาคนหาอยู่ เจ้าบ่ท่าคอยสองคนนี่เจ้าสิท่าไผ
สำหรับคลิปนี้เราก็สิจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง สบายดีสบายดี